ຄົນທີ່ເຄີຍເຮັດຜິດບໍ່ແມ່ນເປັນຄົນບໍ່ດີ ແຕ່ຄົนที่เคยเฮ็ดผิดแต่บ่ยอมกลับตัวกลับใจ อันนั้นคือคนที่ เจ้าสบายดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมคงจะแปลกใจแล้วเนาะว่ามื้อนี้เป็นหยังคือว่ากินน้อยคือมาอ่าใส่ชุดนักเรียนนักศึกษา <laughs> เจ้ามื้อนี้คือจะเป็นมื้อหนึ่งที่ว่าพิเศษที่สุด โดยเฉพาะแม่นข้าพเจ้าเองมีความรู้สึกดีใจ โดยที่ว่าสถานที่บ่อนที่ข้าพเจ้าเคยได้ศึกษาร่ำเรียนมามื้อนี้ถือว่ามีการครบรอบยี่สิบห้าปีท่านผู้ชม เจ้าท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นมื้อครบรอบยี่สิบห้าปี แห่งการสร้างตั้งมหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือเอิ้นตัวย่อว่า ม.ชนั่นเองท่านผู้ชม เจ้าท่านผู้ชมมหาวิทยาลัยแห่งชาติถือว่ามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จากแต่ก่อนเป็นสร้างคู Vientiane แต่ว่าก็ได้ผันเปลี่ยนกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นยุคแห่งในการศักราชใหม่ของการศึกษาอยู่ที่ว่าประเทศลาวเฮาก็ว่าได้ เจ้าสุว่ามาฮอดในมื้อนี้ผู้ที่ครบรอบยี่สิบห้าปีพอดีฉะนั้นข้าพเจ้าเองก็ในนามที่ว่าเป็นศิษย์คนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งชาติก็จะมานำเสนอข่าวๆข้อมูลในหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ไปนำกัน เจ้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่า ม.ชซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเต็มรูปแบบแห่งทำอิฐในประวัติศาสตร์ของชาติลาวเฮาถือว่าได้รับการสร้างตั้งขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตามดำรัสของนายกรัฐมนตรีฉบับเลขที่ ห้าสิบทับ นย ลงวันที่เก้าเดือนหกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยการเต้าโฮมเอาบรรดาสถาบันการศึกษาชั้นสูง ซึ่งเมื่อก่อนขึ้นกับหลายกระทรวงเข้าเป็นมหาวิทยาลัยเอกภาพ บรรดาสถาบันดังกล่าวประกอบด้วย สิบ สถาบันคือ มหาวิทยาลัยสร้างคู Vientiane มหาวิทยาลัยสภาวิชาสองธันวา มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข โรงเรียนเกษตรชั้นสูงนาบง โรงเรียนป่าไม้ชั้นสูงดงโดก โรงเรียนชลประทานชั้นสูงตาดทอง โรงเรียนก่อสร้างเคหสถานชั้นสูง โรงเรียนคมนาคมขนส่งชั้นสูง โรงเรียนการช่างชั้นสูงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และศูนย์เกียมสร้างตั้งมหาวิทยาลัยกสิกรรมป่าไม้เวินคำ เจ้านับตั้งแต่นั้นมามหาวิทยาลัยแห่งชาติก็ได้เริ่มการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบให้กับน้องๆนักศึกษา ซึ่งในเบื้องต้นมหาวิทยาลัยแห่งชาติมีเจ็ดคณะวิชาและวิทยาลัยวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ซึ่งมาฮอดในปัจจุบันนี้พอดีครบรอบยี่สิบห้าปีถือว่า ม.ชหรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติมีการเติบใหญ่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม คณะ รวมมี ຄະນະວິສະວະກຳສາດ ຄະນະກະເສດສາດ ຄະນະວິທະຍາສາດສິ່ງແວດລ້ອມ ຄະນະວິທະຍາສາດທຳມະຊາດ ຄະນະວິທະຍາສາດປ່າໄມ້ ຄະນະສະຖາປັດຕະຍະກຳສາດ ຄະນະອັກສອນສາດ ຄະນະສຶກສາສາດ ຄະນະເສດຖະສາດແລະບໍລິຫານທຸລະກິດ ຄະນະນິຕິສາດລັດຖະສາດ ຄະນະວິທະຍາສາດສັງຄົມ ຄະນະຊັບພະຍາກອນນ້ຳ ຄະນະວິທະຍາສາດກິລາແລະກາຍະກຳ ຈາກມຫາໃນປັດຈຸບັນນີ້ຖືວ່າ ມ.ຊ ຫຼືວ່າມະຫາວິທະຍາໄລແห่ງຊາດກໍມີການເຕີບໃຫຍ່ຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງ ມີທັງໝົດເຖິງ ສິບສາມ ຄະນະໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແລະໃນແຕ່ລະປີມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດກໍໄດ້ມີການຜະລິດນັກສຶກສາທີ່ໄດ້ຄຸນນະພາບອອກສູ່ສັງຄົມເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ ແລະແນ່ນອນຢູ່ໃນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມກໍອາດຈະມີສ່ວນໜ້ອຍສ່ວນໜຶ່ງທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຄຸນນະພາບທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍລ້ວນແລ້ວແຕ່ວ່າມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບຜູ້ທີ່ວ່າສຶກສາຮ່ຳຮຽນນັ້ນເອງ ສ່ວນວ່າຄູອາຈານແລະກໍທັງຄະນະວິຊາທັງພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງເພິ່ນກໍໄດ້ເອົາຈິງເອົາຈັງໃນການສິດສອນຢ່າງແນ່ນອນ ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບແຕ່ລະບຸກຄົນໃນການສຶກສາຮ່ຳຮຽນ ຫຼາຍຄົນຄົງເຂົ້າໃຈວ່າເວລາຮຽນກໍຄືຕື່ນຂຶ້ນມາເຮົາໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ໄປຮຽນເອົາແຕ່ຢູ່ໂຮງຮຽນ ຫຼືວ່າໄປຮຽນເອົາແຕ່ຢູ່ ມ.ຊ ຫຼືວ່າໄປໄປຮຽນເອົາແຕ່ຢູ່ສະຖານທີ່ແຫ່ງນັ້ນ ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກກັບມາບ້ານກັບມາເຮືອນແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ສົນໃຈກັບມັນ ກໍຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາມີການທຳມີການຮຽນທີ່ວ່າຊ້າກວ່າຜູ້ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຕັ້ງໃຈ ແນ່ນອນທ່ານຜູ້ຊົມ ການຮຽນນອກຈາກຮຽນຢູ່ໃນຫ້ອງແລ້ວເຮົາກໍຍັງຕ້ອງຊອກຮູ້ຮ່ຳຮຽນດ້ວຍຕົນເອງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນບໍ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາຮູ້ນຳກັນວ່າເຕັກໂນໂລຊີໂດຍສະເພາະໂທລະສັບມືສອງມືຖື ລະບົບອິນເຕີເນັດແມ່ນວ່າເຮົາມີຄົບເບິດເລີຍ ມັນເໝາະສົມສຳລັບການຮ່ຳຮຽນສຶກສາຮ່ຳຮຽນທີ່ສຸດ ສະນັ້ນເຮົາສາມາດສຶກສາຄົ້ນຄວ້າໄດ້ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງໃນ Google ຮຽນຮູ້ດ້ວຍຕົນເອງໄດ້ເປັນຢ່າງດີຂຶ້ນຢູ່ກັບເຮົານັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ສະຫຼຸບຄວາມທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແມ່ນຢູ່ທີ່ເຮົາເປັນຄົນຕັດສິນໃຈນັ້ນເອງ ລວມທັງຄວາມດີແລະກໍຄວາມຊົ່ວທ່ານຜູ້ຊົມ ສະຖາບັນການຮຽນການສຶກສາແມ່ນສະຖາບັນທີ່ສອນໃຫ້ຄົນມີຄວາມຮູ້ ຄູອາຈານກໍປຽບເໝືອນພໍ່ແມ່ຜູ້ທີ່ສອງຂອງເຮົານັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາລະມາຮອດໃນມື້ນີ້ຄົບຮອບ ยี่สิบห้า ปี ข้าพเจ้าในนามเป็นศิษย์เก่าด้วยความรู้บุญคุณ มื้อนี้ขอแสดงความยินดีนำมหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่า ม.ช ขอแสดงความเคารพนับถือบูชาอาจารย์ผู้ที่เคยศิษย์สอน และก็อาจารย์ผู้ที่เคยบอกสอน และก็ทุกๆท่านที่ว่าได้มีส่วนร่วมในการเฮ็ดให้ ปั้นทรัพยากรมนุษย์ให้มีบุคลากรที่ดีๆออกมารับใช้สังคม มื้อนี้ข้าพเจ้าขออวยพรชัยให้มหาวิทยาลัยแห่งชาติจงเติบใหญ่ขยายตัวยิ่งๆขึ้นไป ขออวยชัยให้ครูอาจารย์และน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง ขออวยพรชัยให้การนำทุกภาคส่วนจงสุขภาพแข็งแรงประกอบส่วนเข้าในการสร้างสาพัฒนาประเทศชาติลาวเฮาให้เจริญรุ่งเรืองศิวิไลไปตามยุคตามสมัยอีกท่านผู้ชมขอขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสบายดี
วิตกู หากแม้นผู้ใดที่เคยได้ผ่าน ชีวิตนั้นแสนโดด นา บากบั่นเป็นหน้าอดสู้ แต่ก็พอใจ เลื่อมใสในชีวิตครู อุทิศจิตใจฝังอยู่ เป็นครูสู่อาวสาน สุขล้ำดวงใจเกิดมาหนเดียว ด้วยหัวใจมาโน้มเหนี่ยว สิ่งเดียวขอปรารถนา เกิดมาเป็นครูเพื่อหวังเสิร์ชสู่เด็กทั่วอาณา ศาสตร์ใดขอปรารถนา ขอเกิดมาในชีวิตครู หากแม้นผู้ใดที่เคยได้ผ่าน ชีวิตนั้นแสนดนนาน บากบั่นเป็นหน้าอดสู้ แต่ก็พอใจ